หวานละลายในปากแซ่บแห้งเลยนะ พี่น้องมาเบิ่งเนี่ย ไอเห็ดหนาไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ พรุนตากแห้ง พรุนพรุนนะคะ มันบ่ค่อยมีแดดนะ อันนี้ก็ยังบ่แห้งปานใด อันนี้เริ่มแห้งแล้วนะเนี่ย เนี่ยเห็นไหม อันนี้มันบางเนาะ เริ่มแห้งแล้วจ้ะพวกนี้ มาเบิ่งแตงโม
I have tried, huh? This is me, huh? <laughs> To see if it was good to, to eat.
พี่น้องเบิ่งนี่ แตงโมไอพลาสติก อันนี้ด้วยนี่เห็นบ่ สิได้กินแตงโมสองสามหน่วยอยู่ได้นี่ มาเบิ่งหมากเมลอน เมลอน เมลอน บ่รู้ว่าสิได้กินบ่นี่ แต่มีดอกนะ นี่เห็นบ่ หมากเมลอน มาจากโคเลยนี่ มา โอ้ย เจ็บเด้ พาทุกคนมาเบิ่งอันนี้ อันนี้เป็นพริก พริกอันนี้มาจาก โอ้ยเนาะ พี่ชน บ่รู้สิทันบ่ทันเบิ่งนี่ กกนี่ กกนี่สามละ
Chili?
Oui, c'est piment. Là aussi. Piment. โอเค Come here. ค่อยสิแกงเห็ด มาเบิ่งหมาก เบิ่งแครอท แครอทไอ้ พวกแครอท เอาไว้แบบนี้ baby แครอท อันนี้เป็นตะไคร้ที่ได้จากพี่ชนเนาะ แล้วมาเบิ่งก่อนนะตอนนี้ baby แครอทนี่ เห็นบ่ มันก็บ่ใหญ่ดอก เดี๋ยวเอาอันนี้ ผักอีตู่เอาไปแกงใส่เห็ดนะคะ ว่าง่าย อันนี้ไอก็เอาไป เพราะว่ามันบ่มีพี่น้อง เด็ดเลย ไออยากให้มันโป่ง เห็นบ่ เขาเด็ดแล้วมันก็โป่ง อันนี้น่ะ เพราะว่าอย่างบ่ ช่วงที่ไอไปสวีเดนน่ะ มันบ่มีคนหด มันเพิ่งจะมีน้ำตอนนี้นะคะ มาเบิ้ง อันนี้เป็น <laughs> ทางนี้ อันนี้สวยงามนะ อันเนี้ยสวยสวย เออ อันนี้ก็เป็นชิลลี่หนึ่งหน่วยนะคะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะไปแกงเห็ดให้ทุกคนกินเนาะ ไปค่ะ ใส่ผักอีตู่แก่ อาจจะมีแมงบ้างนะคะ อายกินได้เนาะ บางคนอาจสิบ่กินก็ขอโทษหลายๆเด้อจ้าเด้อมาจ้า ยั่วๆ อือฮึ เป็นตาแซ่บแท้ เสียดายบ่มีผักติ้ว แซ่บคือเก่าจ้ะ มาจ้ะทุกคน ไอ้นี่แหละ มา กินข้าวนำกัน แกงเห็ด ตั้งดีอยู่เนาะ ข้าวสวย ปลาทูปีนก่อน ปลาทูพี่ชนให้มา เออ หิวข้าว อืม ครับ เมนูข้าวแมว ปลาทูสดจ้ะ ปลาทูสดแต่ว่า แช่แข็ง แซ่บ เราไปซื้ออยู่อย่างนะโรยองบะ กินแล้วก็ได้มีแฮง อืม หวานแซ่บ บ่อยากกินข้าวเหนียวปานใดช่วงนี้ ไผมักกินขี้ปลาทูคืออาเนี่ย แซ่บเด้อขี้ปลาทู เห็ดผึ้งนี่แต่ละประเทศรสชาติไม่เหมือนกันนะคะทุกคน แตกต่างกันอยู่ที่ป่าอยู่ลักษณะของป่า แต่ว่าเห็ดผึ้งที่อร่อยนะคะ ท็อปหนึ่งนะคะ จากข้อมูลไปเบิ่งมา อิตาลีนะคะ ที่เกิดในเทือกเขาเอลบะ มันบอกว่าถึกบ่เทือกเขาหยัง เทือกเขาที่สูงสูงที่จะเกิดในภูเขา แม่นหวาน รองลงมา ฝรั่งเศส แซ่บไผแซ่บมากพี่น้องเอ้ย คนสู้ว่าเฮ็ดแซ่บมากอืม มีคนบอกว่า เห็ดสวีเดนกับเห็ดฝรั่งเศสไม่ได้ออกพร้อมกันเหรอ เห็ดฝรั่งเศสออกช้ากว่าได้จ้ะเด้อกันยาตุลา ประมาณนี้ อืม แต่ก่อนหน้านั้นมีออกก็ออกบ่หลาย เป็นเห็ดช่วงอ่าซัมเมอร์ แต่ฤดูเห็ดจริงๆอ่ะ กันยาตุลา ผักอีตู่ใส่เอาความหอม มีดอกก็ใส่รสพี่น้อง อืม หวาน ละลายในปากแซ่บแห้งเลยนะ มีคนบอกว่าอายุฝรั่งเศสเนี่ย หน้าตาแจ่มใสกว่าอยู่บ้านว่าซั่นแม่นบ่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆอ้ายก็ว่าอยู่ได้อ้ายยิ้มยิ้มหลายกว่าเก่าอะนะ รู้สึกว่าเจ้าของยิ้มแบบกลับมายิ้มสดใสแบบ สไตล์ของอ้ายอ้ายยิ้มแบบ แบบนี้อะนะ เออ อืม กินแบบนี้ว่าซั่นเพิ่นบอกเนาะอ้ายเห็นคอมเมนต์กินแบบนี้ พ่อใหญ่บ่ว่าบ่ ต่างชาติบ่ว่าบ่ กินไว กินใส่มือ กินสุดรวดว่าซะว่าง่ายซะ บ่ค่อยพ่อใหญ่บ่เคยว่าหยังอ้าย ความดีของอ้ายมันก็หลายกว่าการกินอันนี้อยู่มั้งเนาะ อืม บ่เคยเว้า อย่างหนึ่งนะ ความโชคดีของอ้ายน่ะ ครอบครัวของพ่อใหญ่นะเราบ่มาวุ่นวายกับอ้ายลูกสาวเรานะ บ่ได้บอกว่า เออ พ่อฉันบ่มักผู้หญิงคนนี้ พ่อฉันไม่ชอบอย่างนั้นจั่งนี้บ่เคยจักเทื่อ เราเห็นแล้วเราก็ดีใจที่ เฮาน่ะ เบิ่งพ่อเราดี อืม <coughs> เขาก็ดีใจ เนาะ เขาแบบว่าก็อย่างนะ เขาก็เบิ่งออกว่าเขาบ่ได้มาหลอกพ่อเขานะพี่น้อง อายุต่างกันแรกๆ ขนาดว่าตอนที่สิจดทะเบียนสมรสน่ะ เราก็ถามลูกเราก่อนได้ เราบ่ได้แบบว่า จดเลยอะนะบ่ได้แบบ ตามใจตัวเองนะคะ ถามลูกว่าฉันจะจดทะเบียนสมรสนะ กับเอ่อคนไทยอายุตอนนั้นอายุ ยี่สิบหกปีเนาะ เอ๊ะแม่น บ่แม่นบ่แม่น ตอนรู้จักกันยี่สิบหกจดทะเบียนจักปีวะ เพิ่งเจ็ดแปดปีนี่มั้ง จำบ่ได้ ไอ้คือบ่ค่อยจำพวกพวกวันพวกหยังแบบนี้นะ ขนาดครบรอบสิบห้าปี สิบสิงหาที่ผ่านมาพ่อใหญ่ยังจำได้ บ่ได้เลย อายก็จำบ่ได้จนมันผ่านจังอ้อ ครบรอบเนาะ นั่นแหละลูกเราก็บ่ได้แบบว่าเออฉันไม่เห็นด้วยนะ ลูกเราก็บอกว่า ถ้ามันเป็นความสุขของเธอเธอก็ทำไปเลยอย่างแบบนี้นะ ขนาดว่าฉันแต่งงานกับเอ่อผู้ชายที่แบบว่า แฟนเรานะตอนนี้เราก็เลิกไปแล้วแหละ ลูกชาย พ่อของลูกตอนนี้เลิกกันได้สักปี สามสิบปีนี่แล้วมั้ง พ่อก็ยังไม่ได้บอกเลยว่า อย่าแต่งงานเด้อหรือว่าอย่างนี้นะ อืม มันก็เลยเป็นการที่แบบว่าลูกเขาเนาะเข้าใจอาย หลายคนก็บอกว่าทำไมไม่เคยเห็นลูกเลย เพราะอยากกับลูกห่างกันเจ็ดร้อยกิโล ตอนที่เราอยู่เรือน่ะ ปีก่อนอ่ะ ก่อนที่อาชิมา เขาก็ไปหาลูกแล้วดูอยู่เพราะว่าเราต้องไปใส่ไม้ ใส่ไม้อะนะ ที่บ้านเนาะ มันใส่อยู่ท่าเรือไปได้ เราก็ไปอยู่กับลูกเราตอนที่ไอ้บอยู่อะนะอืม ก็ไปใช้ชีวิตอยู่นั่น พอมาอยู่นี่มันก็ไกล ลูกเราก็อยู่ไกล ก็บ่ได้มา เราก็บ่ได้หยัง อายมักด้วยซ้ำไป เพราะ อายนิสัยอายบ่มักชีวิตที่แบบวุ่นวายนะพี่น้อง อืม อยู่แบบนี้ก็ดี นานๆมาพ้อกันแบบนี้ คือมื้อ หลานเรามาบัดนี้ เลารู้อายดีบ่ยาย เพราะว่าอายสิเป็นคน worry กับเรื่องเฮ็ดอาหาร อาย เลาเลยบอกว่าบ่ต้อง worry เดี๋ยวฉันสิพา หลานฉันไปกินอยู่ร้านอาหาร อืม แล้วเลาก็รู้อยู่แล้วว่า อายน่ะบ่มักไปกินข้าวอยู่ร้านอาหาร เลาก็บอกหลานเลาว่าเออขวัญน่ะ เขาต้องทำคลิปแล้วเขาก็กินพวกอาหารฝรั่งมาแล้ว เขาเข้าใจอายหมดแบบบ่ได้แบบว่าเฮ้ยเธอต้องปรับตัวนะบ่มี บ่มีไผบังคับไผว่าเออเธอต้องปรับตัวนะ เป็นตัวของตัวเองไปเลยจ้ะ นี่แหละเขาบอกว่า คนที่เขาสิมักนะ เฮ็ดจั่งใดเขาก็มักพี่น้อง คนเขาบ่มักจะเฮ็ดดีปานใดเขาก็บ่มักอีหลีเด้อ อายถึงอายว่า อายเนี่ยอายก็มีความสุขในแบบของอายถึงอายสิบ่ได้มีหยังอยู่นั่นอยู่อยู่นี่อะแต่อายก็มีความสุขนะ ใจอายมันอยากให้เราขายด้วยซ้ำไปนี่ล่ะ อืม ไปหาเช่าเรือนอยู่ให้มันแล้วๆ เพราะว่าหยังเขาบอก อยู่แบบนี้เนาะ เดี๋ยวก็แก๊สเดี๋ยวก็นั่นก็นี่อายบ่รู้สเต็ปจั่งใดจั่งใด ถ้าเช่านี่เราเฮ็ดระยะยาวไปเลยปีสองปี มีปัญหาเราก็เอิ้นเจ้าของเรือนบัดนี้ อันนี้ก็ปานเรือนเราเนาะ เพิ่นหยังนะ ฮีตเตอร์เฮ็ดเอ่ออาบน้ำหั้นนะอืม หลายอย่าง นั่นแหละ ว่าพี่น้องฟังว่าบ่มีปัญหากับลูกหลานเรา ต่างคนต่างเข้าใจกันเนาะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนค่ะขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย